สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เป็นเป็นแจกันค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาถักในส่วนของดอกไม้นะคะ อันนี้จะนำเสนอดอกคาร์เนชั่นค่ะ ดอกคาร์เนชั่นนะคะ ชิ้นส่วนมีใบ มีตัวกลีบเลี้ยงตรงนี้นะคะ ใบแล้วก็ตัวดอกนะคะ วันนี้ยายจ๋าเลือกใช้นะคะ วัสดุที่มาใช้ทำดอกไม้นะคะ จะเป็นไหมพรม ไหมพรมเส้นสี่ ply แต่เป็นเส้นเล็กนะคะ เล็กมากเลย ของยี่ห้อวีนัสค่ะ ลองใช้ดูแล้วถักดอกออกมาสวยนะคะ เขาพลิ้วดีค่ะ เข็มใช้ สองจุดห้า มิลนะคะ หัวเล็กนิดนึง แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมมีลวดค่ะ เส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นฟลอราเทปค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวไหมพรมสีเขียวพันก็ได้ค่ะ มาเริ่มต้นถักในส่วนของดอกกันนะคะ ยายจ๋าเลือกใช้เป็นไหมพรมสีแดงค่ะ เราทำ slip knot เสร็จแล้วนะคะ ก็ถักในส่วนของโซ่ค่ะ เพื่อเป็นตรงกลางนะคะ จำนวนห้าโซ่ค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไป slip stitch นะคะ หรือเลื่อนห่วงจบเป็นวงกลมกับหลักโซ่ที่หนึ่งค่ะ ให้เขาเป็นวงกลมแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเรามาขึ้นต้นแถวแรกเลยค่ะ สามโซ่ค่ะ สามโซ่อันนี้นับเป็นหนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วทำ double crochet ต่อลงได้เลยค่ะ ในห่วงโซ่ตรงนี้นะคะ เราทำเพิ่มไปอีกจำนวน สิบห้า ครั้งค่ะ เมื่อรวมกับโซ่สามโซ่ที่ขึ้นต้นก็คือแถวแรกเราจะมีทั้งหมด สิบหก หลักนะคะเมื่อเราถักครบ สิบหก หลักค่ะ มา slip stitch กับโซ่เส้นโซ่ที่สามนะคะ หลักที่สาม หลักบนสุดนะคะ ของโซ่โซ่เสร็จแล้วนะคะ ในแถวแรก ขึ้นแถวที่สองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นสามโซ่ นับหนึ่งหลักนะคะ เสร็จแล้วทำ double crochet ลงไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ ในหลักโซ่นะคะ อันนี้เป็นหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วทำวนไปค่ะในทุกๆหลักนะคะ หลักละสองครั้งค่ะ ทั้งหมดก็คืออีกสิบห้าชุดนะคะ เมื่อครบแล้วก็ slip stitch ค่ะ กับหลักโซ่ที่สามนะคะ เสร็จแถวที่สองแล้วมาต่อแถวที่สามค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะ ขึ้นที่สามโซ่แล้วแทงลงไปในหลักเดิมค่ะ อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำต่อนะคะ ในทุกๆหลักค่ะ หลักละสองครั้งค่ะ ทั้งหมดก็คือจะมีอยู่ที่ สามสิบเอ็ด หลักนะคะ ไม่นับรวมหลักหลักแรก ถ้านับก็คือทั้งหมด สามสิบสอง หลักนะคะ ของแถวที่สองมี สามสิบสอง หลัก เราก็ทำวนไปค่ะ เราทำวนไปจนจบแถวนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ แถวที่สามเราก็ slip stitch ค่ะ สำหรับแพทเทิร์นอันนี้ง่ายมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนสีใหม่ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ แถวที่สี่นะคะ อีกหนึ่งแถวค่ะ แพทเทิร์นเดิมค่ะ ก็คือทำลงไปหลักละสองครั้งนะคะ มีเฉพาะหลักแรกนะคะ ที่เป็นสามโซ่กับหนึ่ง double crochet นะคะ ในการอ่านแพทเทิร์นจะจ๋าใส่ให้ในวงเล็บแรกก็คือสามโซ่กับ double crochet หนึ่งครั้งนะคะ แล้ววงเล็บถัดไปก็คือสอง double crochet ก็แล้วคูณด้วยจำนวนหลักที่จะต้องถักลงไปแค่นั้นเองค่ะ ไม่ซีเรียสนะคะสำหรับแพทเทิร์นตัวนี้เพื่อนๆแค่ถักหลักละสองครั้งเพื่อให้งานเขาย้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ครบแถวที่สี่แล้วเรียบร้อยงานเขาก็จะย้วยแบบที่เห็นนะคะ แล้วให้เพื่อนๆจบแถวได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งแถวนะคะ แถวริมค่ะ ลักษณะงานต้องย้วยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาปิดแถวค่ะ แถวขอบนะคะ ด้วยการหลักแรกทำ single crochet ค่ะ หลักแรกนะคะ แล้วก็สามโซ่ แล้วก็ไป single crochet ค่ะ ลงในหลักถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ทำซ้ำนะคะ สามโซ่ค่ะ แล้วก็ single crochet ลงในหลักถัดไปค่ะ เราทำซ้ำนะคะ วนไปได้เลยจนจบแถวค่ะ เมื่อถึง หลักสุดท้ายค่ะ เราก็ ไปเลื่อนห่วงกับหลักแรกได้เลยนะคะ จบแถวค่ะ เมื่อจบเราก็ตัดปลายไหมนะคะ ลักษณะงานค่ะ ก็จะต้องออกมาย้วยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ปลายไหมที่เหลือเพื่อนๆก็เก็บซ่อนนะคะ เข้าไปข้างในชิ้นงานให้เรียบร้อยค่ะ มาขั้นตอนต่อไปค่ะ วิธีการลูดตัว กลีบดอกนะคะ ให้เขาซ้อนกันค่ะ เพื่อนๆพลิกกลับด้านนี้นะคะ ใช้ด้านนี้นะคะ ใช้ด้านข้างในนะคะ เสร็จแล้วในแถวที่สองค่ะ เราจะร้อยด้ายผ่าน แถวที่สองนะคะ เหลือปลายไหมไว้นะคะ ก็คือเราจะ ร้อยด้าย ไปตลอดทั้งแถวนะคะ ให้เขามาชนกันแล้วเดี๋ยวเราก็ลูด ลูดปิด เพื่อนๆดูตามเลยนะคะ เมื่อเราร้อยมาชนกันแล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆจับสองเส้นนะคะ แล้วก็รูดค่ะ เรารูดรูดเขาให้ เท่าที่รูดได้เลยนะคะ รูดให้ชิดกัน แล้วก็พันเล็กน้อยนะคะ สองสามรอบค่ะ ก่อนที่จะผูกนะคะ เพื่อให้เขาแน่นนะคะ เพื่อนๆก็พัน ทั้งสองเส้นนะคะ เสร็จแล้วก็จัดการผูก แล้วก็ซ่อนปลายไหมค่ะ ลักษณะกลีบ เขาก็จะซ้อนกันเองนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลักษณะดอกที่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาถักในส่วนของตัว กลีบเลี้ยงด้านล่างนะคะ ที่เอาไว้ครอบตรง ก้านดอกนะคะ ให้ใช้สีเขียวเสร็จแล้วเริ่มต้นที่สี่โซ่ค่ะ เพื่อทำวงกลมนะคะ ครบสี่โซ่แล้วให้สลิปสติชกับหลักที่หนึ่งค่ะ หลักโซ่ที่หนึ่ง อันนี้ไม่ยากค่ะแล้วขึ้นต้นหนึ่งโซ่แถวที่หนึ่งนะคะ สำหรับส่วนนี้เราจะใช้ลาย single crochet ค่ะ ในแถวแรกเราทำลงไปใน วงกลมตรงกลางตรงนี้นะคะ ในช่องโซ่เราจะทำทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดครั้งค่ะ เมื่อครบเจ็ดครั้งแล้วเราก็จะทำการเลื่อนห่วงจบแถวนะคะ เมื่อครบแล้วก็เลื่อนห่วงได้เลยค่ะ จบแถวกับหลัก single crochet ที่หนึ่งค่ะ ได้แถวแรกแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่สองค่ะ หนึ่งโซ่แล้ว เริ่มที่หลักที่หนึ่งนะคะ เราจะทำลงไปหลักละสองครั้งค่ะ วนไปนะคะ หลักละสองครั้งจนจบแถว เราจบแถวค่ะ slip stitch นะคะ ได้สองแถวแล้วต่อไปเรา ให้งานตั้งขึ้นแล้วนะคะ เราก็ โซ่หนึ่งแล้วถักลงไปได้เลยค่ะ หลักละหนึ่งครั้งนะคะ ทั้งหมดก็คือแถวละสิบสี่หลักค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ตั้งแต่แถวที่สาม สี่ ห้านะคะ แล้วก็หกนะคะ เราถัก หลักละหนึ่งครั้งไปจนถึงแถวที่หกค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ทั้งหมดคือหกแถวค่ะ เรามาทำแถว ปิดอีกหนึ่งแถวนะคะ เพื่อนๆเช็คก่อนก็ได้นะคะว่าสามารถใส่ได้พอดีหรือเปล่านะคะ กับตรงนี้นะคะ อาจจะทำแถวเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าต้องการ ตัว ครอบตัวนี้ให้สูงขึ้นนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็การผูกตรง ก้านดอกนะคะ ถ้าสูงหรือหรือเตี้ยกว่านี้นะคะ อันนี้เพื่อนๆปรับได้นะคะ เราก็ที่เหลืออีกหนึ่งแถวตรงนี้ก็ทำลายริมนะคะ ลายริมนี้ก็เหมือนลายตรงกลีบดอกค่ะ ก็คือสามโซ่แล้วก็ single crochet ลงไปนะคะ ในหลักถัดไปแบบนี้นะคะ ทำวนไปค่ะทั้งหมดนะคะ ให้จบแถวค่ะ เมื่อจบแถวค่ะ ก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะ ลักษณะงานค่ะ ไอตัว กลีบตรงนี้นะคะ กลีบเลี้ยงที่จะเอาไปครอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นทรงแบบนี้ ลักษณะการครอบนะคะ เราก็ครอบแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะประกอบดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักในส่วนของใบนะคะ ก่อนนะคะ อันนี้เรายังไม่ครบส่วนนะคะ ชิ้นส่วน เรามาถักในส่วนของใบค่ะ เพื่อนๆต้องมีลวดเสริมนะคะ เพื่อให้เราสามารถ เพื่อให้ใบเราสามารถดัดได้นะคะ ยายจ๋าแนะนำให้มีลวดด้วยนะคะ มาเริ่มต้นถักค่ะ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ในส่วนของใบเราจะถักเป็นทรงใบยาวรีนะคะ เราเริ่มที่สลิปน็อตเสร็จแล้วก็ถักความยาวของใบค่ะ ด้วยการถักโซ่จำนวนทั้งหมดคือ สิบห้า โซ่นะคะ เป็นความยาวของใบค่ะ เราถักโซ่ก่อนเลยค่ะ สิบห้า โซ่เมื่อครบแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะถัก single crochet นะคะ ย้อนกลับมาให้เพื่อนๆนำลวดนะคะ เราจะนำลวดมามาถักไปพร้อมๆกันนะคะ มาเสริมเลยนะคะ เข้าไปในแถวที่เราจะถักกำลังจะถักนี้นะคะ เราก็ถักโซ่มาหนึ่งข้อมไว้ก่อนนะคะ ครอบครอบตัวลวดไว้ก่อน เสร็จแล้วถักลาย single crochet ได้เลยค่ะ ลงไปในหลักโซ่นะคะ โดยที่ถักลักษณะการถักก็คือเราจะค่อมตัวลวดไปด้วยนะคะ ถักไปได้เลยค่ะ หลักละหนึ่งครั้งนะคะ จนถึงหลักโซ่ที่หนึ่งค่ะเมื่อเรามาถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ หลักมุมตรงนี้ เราจะทำลงไปสองครั้งนะคะ single crochet เราจะทำลงไปสองครั้ง เสร็จแล้วเราถักหนึ่งโซ่ค่ะ แล้ว slip stitch ที่ตรงหลักตรงนี้สองเส้นตรงนี้นะคะ ตรงหัว single crochet ค่ะ เพื่อให้เขามีเหมือนเป็นเหมือนเป็นปมนิดนึงนะคะ ตรงสุดใบตรงปลายใบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถักวนกลับค่ะ ให้เพื่อนๆงอเส้นลวดกลับมานะคะ เมื่องอกลับมาค่ะ เราก็ถักซ้ำนะคะ ลงไปในหลักแรกตรงนี้ อีกสองครั้งค่ะ ก็คือสองตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ทำปมแล้วก็สอง เสร็จแล้วที่เหลือก็ถักหลักละหนึ่งครั้งย้อนกลับมาได้เลยค่ะ เมื่อถึงหลักสุดท้ายแล้วก็ให้สลิปสติชจบแถว เสร็จแล้วเราก็คล้องนิดนึงนะคะ ระหว่าง เส้นลวดสองเส้นเพื่อเป็นการล็อกนะคะ แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ดัด แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ ถ้าใส่ลวดแล้วเราก็จะสามารถดัดได้นะคะใบ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่มันจะดัดไม่ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พันก้านใบได้เลยนะคะ พัน พันก้านใบได้เลย เราไม่ต้องพันจนสุดลวดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องนำไป พันติดกับตัวก้านดอกค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะที่ได้ค่ะ ส่วนปลายไหมเส้นบนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็เก็บซ่อนไว้ข้างหลังใบให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราได้ชิ้นส่วนครบแล้วนะคะ สาม สามส่วนนะคะ ดอก กลีบเลี้ยงแล้วก็ใบนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการนำมาประกบกันเป็น ตัว ดอกไม้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็ใส่ลวดเสริมลงไปค่ะ ลักษณะนะคะ เพื่อนๆดูตามนะคะ เราก็จะแทงลงไปนะคะ ใน จากช่องข้างบนตรงนี้นะคะ เรางอลวดตรงปลายด้วยนะคะ เพื่อให้เขา เพื่อให้เขาติด กับตัวดอกนะคะ ไม่ให้ตัวลวดเขาหลุดนะคะ แล้วก็พับนิดนึงนะคะ แล้วก็แทงลงไปแบบนี้นะคะ ตัว ลวดเขาก็จะเกี่ยวกับ ตัวดอกไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำตัวกลีบเลี้ยงค่ะ เราก็เอาลวดแทงผ่านกลีบเลี้ยงนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นการประกบ ประกอบให้เป็นตัวดอกไม้ธรรมดาเลยนะคะ เพื่อนๆดูตามคลิปนะคะ เราพันไปจนสุดลวดเลยนะคะ ดอกไม้ของเราเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะคะ ดอกคาร์เนชั่นสีแดงค่ะ ถ้าเพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ยายจ๋าฝากนะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็เผื่อแผ่คลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนใหม่ค่ะ ถ้าเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้ดอกคาร์เนชั่นสีแดงสวยๆนะคะ ส่วนจำนวนดอกเพื่อนๆจะถักมากน้อยแค่ไหนอันนี้นะคะ อยู่ที่ฝีมือการจัดจะใส่แจกันนะคะ ยายจ๋าออกตัวนิดนึงนะคะ การจัดแจกันของยายจ๋าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ไม่มีฝีมือยายจ๋าก็เลยถักอยู่ที่สองดอก แล้วก็เสริมด้วยดอกเดซี่นะคะ สีขาวเพื่อให้มาเบรกนะคะ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจะถักมากน้อยนะคะ ส่วนแจกันนะคะ เราก็สามารถตั้งได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ กดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะ สมบูรณ์แล้วนะคะ สองคลิปค่ะ แจกันดอกไม้นะคะ คลิปที่แล้วกลับไปย้อนดูได้ค่ะ เป็นส่วนของแจกันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นในเรื่องของดอกไม้ สวัสดีค่ะ